ฮัลโหลทุกคนวันนี้ก็พบกับช่อง pabaloy อีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการอัปเดตการจัดฟัน อี พี ที่สามนะคะทุกคน ใครที่ยังไม่ได้ดู อี พี ก่อนนะคะ สามารถดูได้ที่ตรงนี้นะคะ อันนั้นจะเป็นการอัปเดตการจัดฟันเดือนที่สามของบุ้งนะคะ ว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง วันนี้เราจะมาพูดถึงการไปปรับเครื่องมือในเดือนที่สี่นะคะทุกคน บุ้งอาจจะแบบการพูดการจาอย่างเงี้ยแบบปากอาจจะแปลกหน่อยนะคะ เพราะว่าเดือนนี้มีการยกไบรท์ค่ะทุกคน ทุกคนแบบคนที่เคยจัดฟันอาจจะรู้ดี คือจากที่บุ้งเคยแบบยิ้มแบบฟันมันสบกันปกติใช่ปะตอนนี้คือไม่รู้จะยิ้มยังไงเลย คือไม่รู้จะเอาฟันไปไว้ตรงไหน เข้าใจ feel นั้นปะคือเรายิ้มฟันชิดกันแล้วนะ คือมันก็ลอยอยู่ทุกคน เพราะว่าปกติอะฟันบนกับฟันล่างอย่างนี้ใช่ปะฟันกราม แล้วเวลาเราเคี้ยวข้าวมันจะชนกันอย่างนี้ คุณหมอติดไบรท์ไว้ตรงกลางอย่างนี้ เท่ากับว่ามันจะชิดกันได้แค่นี้ นึกออกปะเดี๋ยวเราจะหาภาพมาแปะให้ดูนะคะทุกคน เดือนนี้เราเลือกสียางเป็นสีดำนะคะทุกคน คือรู้สึกได้เลยว่าฟันรู้สึกขาวมาก แบบสวยมาก มันน่าจะไม่เปลี่ยนสี <laughs> หลังจากที่เดือนที่แล้วเราไปกินแกงเหลืองมานะคะ กลายเป็นสีเขียวเฉยเลยจากม่วงพาสเทลงงมาก แต่ตอนนี้นะคะก็ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากนะคะ เพราะว่ามันเพิ่งปรับเครื่องมือมาใหม่ๆเลยนะคะเพื่อนๆ แต่เราจะให้ดูนะคะ เพราะว่าคุณหมอเนี่ยเขาดึงฟันทั้งฟันล่างและฟันบนเลย ครั้งนี้นะคะ คุณหมอบอกว่าเป็นการยกฟันนะคะ ทุกคนดู นี่ อันนี้ดึงตำแหน่งเดิมกับเดือนที่แล้วเลย แล้วก็จะมีการใช้ลวดลิเกเจอร์เหมือนเดิม ที่เพิ่มเข้ามาจากเดือนที่แล้วนะคะ ก็คือฟันล่างมีการดึงเหมือนกันนะคะ แต่ดึงทีละสองซี่เลย เหมือนที่เราเดาไว้ไม่มีผิดนะคะ จากคลิปก่อนที่เราบอกว่าเหมือนแบบฟันข้างล่างเหมือนมันห่างทีละสองซี่ แล้วดูตอนนี้นะ คุณหมออ่ะพันลวดลิเกเจอร์ตรงนี้สองซี่ด้วยกัน เห็นว่าที่มันเป็นรูห่างตรงนี้ ก็คือถ้ามีการดึงอ่ะก็จะดึงทีละสองเลยนี่ ใช้เชนในการดึง แล้วก็สิ่งที่เพิ่มเข้ามาอีกก็คือการใช้ลวดลิเกเจอร์พันที่ฟันล่างเหมือนกัน เป็นการดึงนะคะ แล้วก็ด้านข้างเช่นกันดึงทีละสอง เว้นตรงกลางไว้ แต่วันนี้นะคะ คือลวดลิเกเจอร์มันทิ่มปากมากเวลาเราทานอาหาร แต่ทุกคนจากที่เราปรับเครื่องมือมา เราเจอปัญหาเลยทุกคนก็คือการทานอาหาร เพราะว่าฟันมันไม่สบกันนึกออกปะแล้วเวลาเราจะเคี้ยวอาหารอ่ะ มันทำให้เคี้ยวไม่ขาดไม่ละเอียด เดือนก่อนอ่ะเราทำเหล็กหลุดใช่ไหม ตอนแรกกะว่าจะไม่ติดแต่คุณหมอบอกว่าให้ติดไปเลย เพราะว่าถ้าไม่งั้นแล้วมันอาจจะมีปัญหาในอนาคต แต่ตอนนี้คือที่ยกใบให้เพราะว่าไม่อยากให้เราเคี้ยวอะไรเหนียวๆหรือแบบไม่อยากให้เหล็กมันหลุด เออเราก็เลยต้องระวังเรื่องการเคี้ยวของเหนียวหรือของแข็ง อย่างเช่นแอปเปิลฝรั่งหมูหมูปิ้งอะไรเหนียวๆข้าวเหนียวอะไรเงี้ยต้องระวังมากๆ เพราะว่าถ้าไม่งั้นมันจะทำให้เหล็กหลุดง่ายมากนะคะทุกคนก็เลยต้องยกฟันนะคะ ซึ่งแบบ <laughs> เนี่ยคือยิ้มยิ่งฟันติดกันแล้วอะ มันไม่สบกันนะทุกคน เพราะว่ามันมีก้อนใบอยู่ตรงกลาง บางทีอ่ะการพูดของเราอ่ะซอเสือกับซอโซ่นี่เรารู้สึกมีปัญหามาก เพราะว่าเหมือนลิ้นมันจะออกมาข้างนอกตลอดเวลา เพราะว่าฟันมันไม่กระแทกกัน ก็เดือนนี้ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ เราก็มาอัปเดตแบบชิวๆให้ฟังนะคะ แต่ว่าวันนี้หน้าเราเต็มนะคะทุกคน เดี๋ยวยังไงถ้าใกล้ๆสิ้นเดือนหรือกลางๆเดือนอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราอาจจะมาอัปเดตอีกรอบว่าการเปลี่ยนแปลงในเดือนที่สี่อ่ะมันเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าตอนเนี้ยก็คือเพิ่งเปลี่ยนมามาแต่ยังไม่ได้เห็น แต่ว่าใกล้ๆสิ้นเดือนเนี้ยมันอาจจะมีแบบผลลัพธ์อะไรให้เห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ทุกคน ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปเก่าสามารถย้อนไปดูได้เลยนะคะ ในช่องของบุ้ง ใครที่อยากจะให้รีวิวอะไรเกี่ยวกับการจัดฟันก็ลองคอมเมนต์ใต้โพสต์มาได้นะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้บุ้งนะคะ หรือว่าถ้าใครแบบอยากจะจัดฟันอะไรเงี้ย อยากฟังเรื่องราวอะไรก็แบบสามารถกดกระดิ่งไว้ได้นะคะ มันจะได้ติ้ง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 จะได้แจ้งเตือนทุกคน ทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปของบุ้งนะคะ เพราะว่าเราจะทำคลิปอัปเดตการจัดฟันไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน ก็หวังว่าจะชอบกันนะคะ วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย